รถ EV Solid State จะเกิดไหม หรือสุดท้ายจะเป็นได้แค่ฝัน รถ EV ที่ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State ถือว่าเป็นฝันของทั้งคนใช้และผู้ผลิตรถ เพราะว่ามีสมรรถนะสูงชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลกว่าแบตเตอรี่ในยุคปัจจุบัน แต่อุปสรรคและต้นทุนของการพัฒนาที่สูงลิ่วก็ทำให้ฝันนี้ล่าช้าออกไป หรือว่าสุดท้ายแล้วรถ EV แบตเตอรี่ Solid State จะได้แค่ฝันไปครับสำนักข่าว CNBC ของสหรัฐอเมริการายงานความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านวงการรถยนต์ว่าการผลิตแบตเตอรี่ Solid State อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วนัก เนื่องจากต้นทุนการวิจัยและพัฒนาที่สูงเกินกว่าตลาดจะรับไหว แม้ว่าผู้ผลิตแบตเตอรี่รถ EV รายใหญ่จากจีนอย่าง BYD และ CATL ต่างมีข้อได้เปรียบจากแหล่งทรัพยากรและเงินทุนมหาศาล แต่การทำแบตเตอรี่ Solid State ในเชิงพาณิชย์ก็ยังอยู่ระหว่างการพัฒนาครับ ด้าน Nissan แม้ว่าจะให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าว่าจะเห็นรถ EV ที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State ภายในปี 2028 นี้ แต่ก็กังวลว่าตลาดรถยังไม่พร้อมที่จะรับเทคโนโลยีใหม่นี้ ส่วนค่ายยุโรปอย่าง Volkswagen รวมถึง Mercedes-Benz และ BMW ก็กำลังสร้างต้นแบบรถ EV แบตเตอรี่ Solid State เพื่อทดสอบอย่างละเอียด แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเจออุปสรรคว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันเองก็พัฒนาขึ้นมาก จนมีต้นทุนที่ต่ำลง ความปลอดภัยและก็ระยะทางต่อรอบการชาร์จเนี่ยก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน เช่น CATL ทำแบตเตอรี่แบบ LFP ที่ชาร์จแค่ 5 นาทีแต่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 520 กิโลเมตร ค่ายรถบางค่ายอย่าง Stellantis เครือบริษัทรถยักษ์ใหญ่ของโลก จึงเลือกวิธีการพัฒนาแบตเตอรี่กึ่ง Solid State เพื่อให้ตลาดพร้อมกับรับเทคโนโลยีใหม่ที่ราคาจับต้องได้แทน ซึ่งไม่ว่าอนาคตของรถ EV ที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State จะไปในทิศทางไหน แต่ผู้เชี่ยวชาญที่ให้ข้อมูลกับ CNBC ก็เชื่อว่าจะได้เห็นต้นแบบหรือว่าการขยับตัวครั้งใหญ่ในปี 2028 หรือว่าอีก 3 ปีข้างหน้านี้ครับ